เราสอน concept เรื่องตัวเลขเด็กไปแล้ว คราวนี้ถึงเวลาที่เด็กจะต้องนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปเนี่ยมาใช้ละ พอวิธีการที่จะให้เด็กนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปใช้เนี่ยวิธีการเดียวที่ง่ายที่สุดคือการใช้เกม คราวนี้เดี๋ยวครูฮิมจะมีเกมให้เล่น ก่อนอื่นเราจะต้องแบ่งเป็นฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย เดี๋ยวครูฮิมจะให้สลับกันทายตัวเลข ใช่ เกมตัวเลขอันตรายเนี่ย ผมเอามาจากไหน ผมเอามาจากเกมโชว์ในโทรทัศน์นี่แหละครับ ผมก็เลยลองมาเล่นกับเด็กดู กลายเป็นว่าเด็กชอบด้วย ผมก็เลยใช้เกมนี้มาตลอด วิธีการเล่นตัวเลขอันตรายก็ง่ายมากนะครับ ก็คือคุณครูเนี่ยจะต้องเขียนตัวเลข1ตัวไว้ในกระดาษ A4 ก่อน แล้วอย่าให้เด็กเห็น จากนั้นก็แบ่งกลุ่มเด็ก แล้วแต่อาจารย์ผู้สอนแต่ละคนนะครับว่า อาจารย์จะแบ่งเป็นกี่กลุ่ม แบ่งเป็น2กลุ่มก็ได้3กลุ่มก็ได้4กลุ่มก็ได้ ก็ให้ผลัดกันทายตัวเลขมา แล้วเราจะเป็นคนบอกว่า มีตัวเลขที่เด็กบอกเนี่ยมากไปหรือน้อยไปครูฮิม จะมีตัวเลขอยู่ในนี้แล้ว1ตัว ห้ามนักเรียนทายโดน ถ้านักเรียนทายโดน นักเรียนจะต้องถูกลงโทษ แต่ครูฮิมไม่บอกว่าการลงโทษของครูฮิมจะเป็นอะไร ผู้ชาย พี่แพนเตอร์
24.
24 ว้าว โดนหรือไม่โดน อุ้ยเป็นตัวเลขที่ 24 เป็นตัวเลขที่ น้อยไป
โอ้
<laughs> 25 จนถึง 100 กลับมาที่ฝ่ายหญิง
90 ค่ะ
90 โอ้โห 90 เลขสวยด้วยเลข 9 9 หน้า เป็นตัวเลขที่ มากไป เหลือ 25 จนถึง 89 ตัวเลขที่เด็กบอกเนี่ยก็ขึ้นกระดานให้เด็ก เพื่อช่วยเด็กว่าเด็กเล็กๆเด็กจะยังจำไม่ได้หรอกครับว่าพอเราตัดตัวเลขนี้ออกไปมันจะเหลือตัวเลขอะไรบ้าง เราก็ขึ้นกระดานให้เด็กดู
47.
47แล้วเมื่อกี้เพื่อนพูดว่า 47 เท่าไหร่ครับ
47.
เยี่ยมมาก โดนหรือไม่โดน โดนไหม โดนไหม โดนเปล่าโดนไหม ไม่โดน บทบาทของครูในการเล่นเกมตัวเลขอันตรายเนี่ยนะครับคือหนึ่งคือแน่นอนเลยครูต้องทำหน้าที่เป็นพิธีกร รายการเกมโชว์ที่มันเด็กในห้องก็จะมันตามเราประเด็นสำคัญเลยคือตัวครูเนี่ยต้องทำหน้าที่เป็นพิธีกรที่สนุก
51 61 ค่ะ 86 ครับ 69 ครับ 79 72 ครับ 71 ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยตัวเลขเหลืออยู่แค่2ตัวทุกคนพร้อมกันเหลืออะไรครับ75กับ76อ่ะผู้ชายอ่ะเดี๋ยวเราให้อู หนึ่งตัวเป็นผู้ตัดสิน
76 ครับ
โอเคอ่ะคราวนี้ผู้หญิงก็ต้องเป็นอะไร75มาเฉลย เพราะถ้าครูแสดงความยินดีกับใครแสดงว่าฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายชนะนะ ขอแสดงความยินดีกับฝ่าย ใช่ เกมมีประโยชน์อย่างไรกับนักเรียนหนึ่งคือเด็กได้ ทบทวน ตัวเลขที่ได้เรียนไปจาก1ถึง100 2ก็คือเด็กก็จะได้ฝึกพูดแน่นอนเด็กทุกคนจะต้องได้พูดถ้าเกิดยิ่งเด็กยิ่งทายตัวเลข ช้าเท่าไหร่เด็กทุกคนก็จะได้ฝึกพูดกันทั้งห้อง 3เด็กจะได้ฝึกฟังครับ เด็กจะต้องฟังตัวเลขที่เพื่อนพูดแล้วบอกว่าตัวเลขที่เพื่อนพูดเนี่ยคือจำนวนเท่าไหร่4ก็คือสุดท้ายก็คือเด็กก็จะได้ความบันเทิงความสนุกแถมความรู้ของเขาไปด้วย สไตล์การสอนของผมเนี่ย คือจะเหลือประมาณ15นาทีเพื่อให้เด็กเนี่ยได้เขียนแต่มันก็จะประสบปัญหาอย่างหนึ่งละว่าเวลาที่เราให้นักเรียนเขียนเนี่ย15นาทีเนี่ยพอเราขึ้นกระดานปุ๊บ เด็กที่จดตามเราทันเนี่ยก็จะจดตามเราทันไปเลย แต่เด็กที่จดตามเราไม่ทันเนี่ยก็จะไม่จดแล้วก็เล่น นะครับกลายเป็นว่าพอจบชั่วโมงปุ๊บ ก็จะมีเด็กส่วนหนึ่งที่มาส่งเราสมมุติว่าเด็ก30คนเนี่ยก็จะส่งเราสักประมาณ10เล่ม20เล่ม แล้วอีก10เล่มหายไปไหนเรามาลองคิดว่าเราจะมีเทคนิคอะไร เราจะมีเทคนิคอะไรที่จะทำให้เด็กเนี่ยส่งงานพร้อมกันหมดเลยทั้ง30คน ก็คือผมก็มานั่งคิดว่าเราใช้นิทานนี่แหละเดี๋ยวครูจะมีเรื่องเล่า นิทานหนึ่งเรื่อง แต่จะมีหลายภาคมากเลยเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ แฮร์รี่พอตเตอร์มีกี่ภาค7ภาคของครูฮิมมีเป็น10ตอนเลยลูก เริ่มจาก episode Once upon a time กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว There was an ox มีวัวอยู่หนึ่งตัว ox ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรเอ่ยขึ้นตัว O ใช่ไหม ต่อไป ตามครูไปพร้อมๆกันเลยนะครับเรื่องราวก็เริ่มต่อมาว่า It was eating a nut. Nut ที่แปลว่าตัวขึ้นต้นด้วยตัวอะไร N ว้าว เจ้าวัวตัวนั้นกำลังกินถั่วอยู่ทันทีทันใดนั่นเอง Suddenly เจ้าวัวเกิดก็มีความรู้สึกว่าอุ๊ย กินถั่วไปมันก็ไม่อร่อยต้องหาอะไรมาเพิ่มสักหน่อย ว่าแล้วเจ้าวัวตัวนั้นก็นึกถึง egg เจ้าวัวก็เลยไปเอาไข่มาใส่กับถั่วแล้วก็กินมันอย่างอร่อยอร่อย นิทานเนี่ยเป็นสิ่งที่เด็กชอบมากที่สุดละ แล้ว เด็กเนี่ยก็จะตั้งใจฟังเราด้วย แล้วเขียนตามเราไปด้วยทีละตัวนิทานเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเด็กครับเด็กเจอมาตั้งแต่ เกิด เจอมาตั้งแต่เล็กๆเราใช้นิทานมาเป็นตัวล่อเด็กเด็กก็จะเกิดความสนใจละแล้วเขาก็จะไม่ไปสขบกับการเล่นของเขาไม่ไปเล่นกับเพื่อนเขาเขาจะตั้งใจฟังเราอย่างเดียวละ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการล่อหลอกเด็กอย่างที่ดีอย่างหนึ่ง เริ่มที่ภาค2ว้าวขณะที่เจ้าวัวตัวนั้นกำลังกินถั่วผสมไข่ย่างอร่อยอร่อย ปรากฏว่า ก็มี tiger Tiger แปลว่าอะไร tiger ก็มีเสือตัวหนึ่งกำลังเดินเข้ามาหาเจ้าวัวตัวนั้นอย่างช้าๆ ปรากฏว่า ระหว่างที่เจ้าเสือกำลังค่อยๆเดินค่อยๆเดินมาหาเจ้าวัวตัวนั้นเอง ปรากฏว่า เจ้าเสือปรากฏว่าเจ้าเสือมันหิวน้ำน้ำภาษาอังกฤษว่า water ขึ้นต้นด้วยตัวอะไร W เก่ง ทันทีทันใดนี่เอง ขณะที่เจ้า วัวกำลังกินถั่วผสมยาไข่อยู่ก็เกิดได้ยินเสียงฝีเท้า เสียงอะไรน่า ก็เลยหันไปดูปรากฏว่าเจ้าวัว วัวภาษาอังกฤษว่าอะไร ขึ้นต้นด้วยตัวอะไร
O
เออ เอาล่ะ อย่างสมมุติว่าชั่วโมงเนี้ยผมจะสอนเรื่องตัวเลข ผมก็จะมาดูคำศัพท์ละ ว่ามีคำศัพท์อะไร พอเราได้คำศัพท์มาปุ๊บ เราก็มาดูว่าคำศัพท์แต่ละตัวเนี่ยมันมีตัวซ้ำไหมอย่างตัว O มันมีซ้ำไหม ตัว E มีซ้ำไหมคราวนี้ แล้วพอเรามีตัวซ้ำปุ๊บเราลองเอามาผูกเรื่องราวซิ โดยที่ดูจากคำศัพท์ตรงนั้นอะแล้วเราคิดตัวละครเดี๋ยวนั้นเลยก็คือพอเราคิดได้ปุ๊บคราวนี้ เราก็ทบทวนอีกหนึ่งรอบก่อนที่จะมาเล่าให้เด็กฟังว่าเรื่องราวที่เราคิดเนี่ย ตัวละครที่เราคิดเนี่ยมันมีอะไรบ้างเราต้องทบทวนตัวเองแล้วลองฝึกเล่าเจ้าวัวก็จะเจอกับเจ้าเสือไหม โปรดติดตามตอนต่อไปใน episode 4ภาค 3ปรากฏว่าพอเจ้าวัวตัวนั้นหันไปปุ๊บก็ไปเจอกับเจ้าเสือทันทีเลยเสือภาษาอังกฤษว่าอะไร กา Tiger เห็นไหม เจ้าวัวพอเห็นเจ้าเสือปุ๊บก็ตกใจทำไงดีเนี่ย ห่วงอาหารหิวก็หิวห่วงกินก็ห่วงกิน ใช่ไหมทันทีทันใดนั่นเองเพื่อนของเจ้าวัวก็มาเพื่อนของเจ้าวัวก็คือเจ้าม้านั่นเองม้าภาษาอังกฤษว่าอะไร Horse ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรครับ เก่งมาก เจ้าม้าก็ควบมาช่วยเจ้าวัวอย่างรวดเร็วเลย จะช่วยได้ทันไหม
ไม่ค่ะ
ใครว่าช่วยทัน ใครว่าช่วยทัน อ๋อใครว่าช่วยไม่ทัน ใครว่าช่วยไม่ทัน โอ้มาปรากฏว่าอุ๊ยแต่เจ้าวัวกับเจ้าม้าเนี่ยแค่2ตัวเองจะสู้กับเจ้าเสือได้ไหมเนี่ยไม่ได้ก็เลยต้องไปตามสมัครพรรคพวกมาอีกหนึ่งตัวคือตัว เจ้ากระต่ายกระต่ายขึ้นต้นว่าอะไร Rabbit ขึ้นต้นด้วยตัว เก่งมาก มีเจ้าวัว ox horse ม้า and rabbit กระต่ายว้าวคราวนี้สู้กับเจ้าเสือ tiger ของเราได้อย่างสู้ได้แล้วคราวนี้ว่าแล้วเจ้าสามตัวนั้นเนี่ยก็ไปเอาอาวุธมาอาวุธของเจ้าสามตัวนั้นคืออะไรนักเรียนคือ ไข่ ว่าแล้วเจ้าสามตัวนั้นเนี่ยก็เอาไข่มาปาเจ้าเสือใหญ่เลยใช่ป่ะไข่ภาษาอังกฤษว่าอะไร เอ ใช่ป่ะเวลาที่เราสอนเขียนเด็กเนี่ยครับแล้วเราเล่าเรื่องราว ถึงแม้เราจะเล่าเป็นภาษาไทยแต่ว่าเราจะสอดแทรกคำศัพท์ที่เป็นภาษาอังกฤษในตัวละคร ในเรื่องราวที่เราเล่า เพราะว่าอย่างบางคำศัพท์บางคำเนี่ยเด็กเคยเรียนมาแล้วคำศัพท์คำหนึ่งถ้าเด็กเรียนรู้มาแล้วเนี่ยแล้วเด็กเคยผ่านหูแค่ครั้งเดียว โดยที่ไม่ได้ผ่านหูซ้ำอีกเลยเนี่ยเด็กลืมไหมเด็กลืม แต่การที่เราเล่านิทานแล้วเราเอาตัวละครพวกนี้มาใส่เหมือนกับว่าเด็กจะได้ฟังเรื่องราวหรือว่าตัวละครตัวนั้นคำศัพท์ตัวนั้นเนี่ยบ่อยๆ มันก็จะทำให้เด็กเด็กเนี่ยจำคำศัพท์ได้เร็วขึ้นได้นานขึ้นด้วย ว่าแล้วเจ้าเสือก็เลยต้องคิดอุบายว่า เราจะต้องหาอะไรมาทำลายจุดอ่อนใช่ไหมของเจ้าวัว เจ้าม้า แล้วก็เจ้ากระต่ายใช่ไหมว่าแล้วไอเดียก็เลย เจ้าเสือก็เลยขอเวลานอก ใช้สมองใช้หมองนั่งมาธิ เหมือนอีคิวซัง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกปิ้งว่าแล้วเจ้าเสือก็เลยหยิบไข่ขึ้นมาหยิบไข่ขึ้นมา ปรากฏว่าพอมือหนึ่งหยิบไข่มาไม่ใช่อ่ะใครรู้
ผลไม้ครับ
ไม่ใช่อ่ะ
ระเบิดปิงปอง
ระเบิดปิงปองไม่ใช่
ผักค่ะ
ไม่ใช่
ชามค่ะ
ชามโบไม่ใช่ลูก เดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายตัวเองไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันชั่วโมงหน้า ว่าเจ้าเสือเนี่ยถืออะไร ใครรู้คำตอบ ส่งคำตอบมาได้ที่โทรศัพท์คุณครู ที่เบอร์โทรโทรโทรไม่โทรอย่าโทร เด็กคิดยังไงกับวิชาภาษาอังกฤษ ก็คือเด็กจะคิดว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นวิชาที่ยาก คราวนี้เนี่ยเราจะทำอย่างไรให้วิชาภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นวิชาที่ง่ายสำหรับเด็ก ขอให้ครูภาษาอังกฤษทุกคนเนี่ยครับช่วยกันนะครับ ช่วยกันทำให้วิชาอังกฤษเป็นวิชาที่เด็กชอบ เด็กรัก และเด็กเกิดความสนุกครับ